สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ ทั้งในโลกการทำงานแล้วก็การพัฒนาตัวเอง นั่นก็คือ growth mindset ค่ะ ซึ่งหลายองค์กรเขาก็มองหาคุณสมบัตินี้ในตัวพนักงานกัน แล้วก็เชื่อด้วยว่าเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จเลย วันนี้เราจะใช้ข้อมูลเชิงลึกจากบทความของครูศรีเพลินๆมาคุยกันนะคะว่า จริง ๆ แล้ว growth mindset คืออะไร มันสำคัญยังไงกับงานกับชีวิตเรา มาลองทำความเข้าใจกันค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่มีพลังมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับวิธีที่เรามองความสามารถของตัวเองเอ่อรวมถึงมองความท้าทายต่างๆ ด้วย ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะ ต่อการเรียนรู้การเติบโตของเรา
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลยนะคะ growth mindset เนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ความหมายจริง ๆ มันคืออะไร
ครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ growth mindset เนี่ยมันคือกรอบความคิด หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าความสามารถของเรา สติปัญญา หรือว่าทักษะต่างๆ เนี่ยมันพัฒนาได้
อ๋อ พัฒนาได้
ใช่ครับ ผ่านการเรียนรู้ความพยายามการลงมือทำไม่ใช่สิ่งที่แบบติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วก็แก้ไม่ได้ คนที่มีแนวคิดแบบนี้นะครับ พอเจออุปสรรค ความท้าทายหรือปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย เขาจะไม่มองว่า โอ๊ย แย่แล้วทำไม่ได้แน่ แต่จะมองเป็นโอกาสมากกว่า
โอกาสในการเรียนรู้
ถูกต้องครับ โอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้เติบโต เขาจะไม่ท้อแต่จะพยายามหาทางแก้ อาจจะแบบไปหาข้อมูลเพิ่ม ลองคิดนอกกรอบ ลองวิธีใหม่ๆ หรือไปถามคนอื่นก็ได้นะ คือลึกๆแล้วเขาเชื่อว่า ความพยายามนี่แหละครับ ที่จะพาไปสู่เป้าหมายได้ในที่สุด
อืม พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าทำไมองค์กรถึงให้ความสำคัญ เพราะมันคือทัศนคติของคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอ่อสังเกตคนรอบข้าง หรือแม้แต่สำรวจตัวเองว่ามีแนวคิดแบบ growth mindset หรือเปล่า มันมีลักษณะเด่นๆ อะไรที่พอจะบอกได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะมันช่วยให้เราจับต้องแนวคิดนี้ได้มากขึ้น ในบทความเขาก็สรุปข้อสังเกตหลักๆ ไว้นะครับ มีอยู่ สาม อย่างที่ค่อนข้างชัดเจน อย่างแรกเลยนะครับ คือคนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับความพยายามมากกว่าพรสวรรค์
อ๋อ ความพยายาม
ใช่ครับ คือเขาไม่ได้ปฏิเสธนะว่าพรสวรรค์ไม่มีจริง แต่เขาเชื่อว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ย มันมาจากความมุ่งมั่น ความพยายาม การฝึกฝน การพัฒนาตัวเอง มากกว่าการพึ่งแค่พรสวรรค์ที่มีมาแต่เกิด เขาเชื่อว่าความเก่งมันสร้างขึ้นได้ถ้าเราพยายามพอ
หมายความว่าต่อให้เริ่มจากศูนย์ หรืออาจจะไม่ได้เก่งเท่าคนอื่น แต่ถ้าพยายามก็ไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน หรืออาจจะไปได้ไกลกว่าด้วยซ้ำอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับลักษณะที่ สอง นะครับ คือความกระหายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ
ชอบเรียนรู้
ใช่ครับ คนที่มี growth mindset เนี่ย มักจะมองหาโอกาสเรียนรู้พัฒนาทักษะตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่กลัวที่จะต้องเริ่มอะไรใหม่ ๆ หรือทำสิ่งที่ยังไม่คุ้นเคย เพราะเขามองว่ามันคือการขยายขีดความสามารถตัวเองไงครับ การเรียนรู้ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเรื่องน่าตื่นเต้น เป็นการเดินทาง
การเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่เองสินะคะ แล้วลักษณะที่ สาม ล่ะคะ มีอะไรอีก
ข้อ สาม นี้ก็สำคัญมากครับ คือการเปิดใจยอมรับ feedback หรือข้อเสนอแนะ
อ๋อ feedback
ครับผม เพราะการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันต้องอาศัยข้อมูลป้อนกลับใช่ไหมครับ คนที่มี growth mindset จะไม่มอง feedback ว่าเป็นคำตำหนิ หรือการตัดสินคุณค่าตัวเองนะ แต่จะมองว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มาก ๆสำหรับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เขาเข้าใจว่าการลองผิดลองถูกมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็เลยพร้อมที่จะรับฟัง เรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความผิดพลาด แล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดได้
ฟังดูเป็นคุณสมบัติที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ทั้ง สาม ข้อนี้ดูเชื่อมโยงกันหมดเลย คือพอเชื่อว่าพยายามแล้วจะเก่งขึ้นก็เลยอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ พออยากเรียนรู้ก็ต้องเปิดรับ feedback เพื่อจะได้รู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหน ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วกรอบความคิดแบบนี้มันส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานจริง ๆ จัง ๆ ยังไงบ้างคะ มันสร้างความแตกต่างได้มากน้อยแค่ไหนในโลกการทำงานจริง
โอ้โห ส่งผลเยอะมากเลยครับ แล้วก็เห็นได้ชัดในหลาย ๆ ด้านเลยนะ อย่างแรกสุดเลยคือทำให้คนคนนั้นได้เรียนรู้งานและก็ทักษะใหม่ ๆ อยู่เสมอ
ๆ ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกเขาไม่กลัวที่จะออกจาก comfort zone หรือพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง การได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่ท้าทายเนี่ย มันคือโอกาสไม่ใช่ความเสี่ยงสำหรับเขา ประสบการณ์ที่ได้มาไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ มันคือบทเรียนทั้งนั้น เอาไปปรับใช้ต่อยอดงานในอนาคตได้หมดเลย
เหมือนเป็นการสะสมความรู้ความสามารถไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ นอกจากนั้นนะ มันยังส่งผลต่อการทำงานกับคนอื่นด้วย คือช่วยให้ทำงานร่วมกับคนที่หลากหลายได้ดีขึ้น
ทำงานกับคนอื่น ยังไงคะ
ก็เพราะทัศนคติเขาเปิดกว้างไงครับ เขาพร้อมเรียนรู้จากคนอื่นเสมอ แม้ว่าคนนั้นจะคิดต่าง หรือมีวิธีทำงานคนละแบบ เขาจะพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเพื่อนร่วมงานทำให้การทำงานด้วยกันมันราบรื่นขึ้น ลดความขัดแย้ง สร้างทีมเวิร์กที่ดีได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลดีต่อบรรยากาศในที่ทำงาน และก็โอกาสความก้าวหน้าด้วยนะครับ
โอ้ การเข้าใจและเรียนรู้จากความแตกต่างนี่เอง ที่ทำให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วมันก็นำไปสู่ข้อดีอีกอย่างด้วย คือการเปิดรับโอกาสหรืองานใหม่ ๆ ที่ท้าทาย
ไม่ปฏิเสธงานยาก
ใช่ครับ คนที่มี growth mindset มักจะไม่ค่อยปฏิเสธโอกาสที่จะได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันท้าทายความสามารถ เพราะเขามองว่านี่แหละคือหนทางสู่การเติบโต บางทีการได้ลองทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย อาจจะทำให้ค้นพบความถนัดใหม่ ๆ หรือศักยภาพที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะครับ
เหมือนการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้กับตัวเองเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลย คือความสามารถในการรับมือกับความล้มเหลว แล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้เร็ว หรือที่เราเรียกว่า resilience
ความยืดหยุ่น
ใช่ครับ คนที่มี mindset แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อล้มแล้วเนี่ยเขาจะไม่จมอยู่กับความผิดหวังนาน เขาจะมองว่าเออมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นข้อมูลสำคัญที่บอกว่าอะไร work อะไรไม่ work แล้วก็นำบทเรียนนั้นมาปรับปรุงแก้ไข พยายามใหม่จนกว่าจะสำเร็จ คือมีความยืดหยุ่นทางความคิด ฟื้นตัวได้เร็วมาก
ฟังดูแล้ว growth mindset นี่เป็นเหมือนกับเอ่อรากฐานสำคัญของความสำเร็จในระยะยาวเลยนะคะ ในบทความที่อ้างอิงมาเขามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของแจ็คเวลช์ด้วยใช่ไหมคะ อดีต ซี อี โอ ของ จี อี อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลย เขาใช้แนวคิดนี้ขับเคลื่อนองค์กรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับแจ็คเวลช์เนี่ยถือเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ เขาเป็นผู้นำที่เชื่อมั่นมาก ๆ ในเรื่องการพัฒนาศักยภาพคน แล้วก็ใช้หลักการที่สะท้อน growth mindset เนี่ยในการบริหาร จี อี อย่างชัดเจนมาก นโยบายหนึ่งที่ดังมาก ๆ ของเขา ซึ่งอาจจะเอ่อมีข้อถกเถียงบ้างก็คือระบบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบ ในการประเมินพนักงาน
ระบบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบ มันคืออะไรคะ ทำงานยังไง
ครับ หลักๆ คือการแบ่งพนักงานตามผลงานแล้วก็ความสามารถในการเติบโตนะครับ กลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกคือกลุ่ม A players หรือพนักงานระดับท็อปเลย ผลงานโดดเด่นมีพลังขับเคลื่อนสูง มีศักยภาพ กลุ่มนี้แหละที่องค์กรต้องรักษาไว้ให้รางวัล ซึ่งเวลช์ก็เชื่อว่าคนกลุ่มนี้มี growth mindset เป็นพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ แล้วอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กลุ่มกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือ B players ครับ เป็นพนักงานส่วนใหญ่ที่ทำงานได้ตามมาตรฐานทั่วไป กลุ่มนี้เป็นกำลังสำคัญนะ แต่เวลช์มองว่าต้องกระตุ้นส่งเสริมให้เกิด growth mindset มากขึ้น เพื่อให้เขายกระดับตัวเองขึ้นไปอีก
แล้วกลุ่มสุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
อืม กลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคือ C player ครับ กลุ่มที่ผลงานอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ หรืออาจจะแสดงลักษณะของ fixed mindset ชัดเจน คือไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเอง ปรับตัวไม่ค่อยได้ ซึ่งแนวทางของเวลช์คือให้โอกาสปรับปรุงก่อนนะ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องพิจารณาให้ออกจากองค์กรไป เพื่อรักษามาตรฐานแล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวมของทีมไว้อะนะครับ
อืม เป็นแนวทางที่เน้นผลลัพธ์ชัดเจน แต่ก็พอมองเห็นแก่นของมันว่า คือการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาไม่หยุดนิ่ง
ใช่ครับ เป้าหมายหลักไม่ใช่แค่การคัดคนออกนะ แต่คือการสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นอกจากระบบนี้แล้วเนี่ย เวลช์ยังมีกลยุทธ์อื่น ๆ อีกที่ส่งเสริม growth mindset ชัดเจนเลย อย่างเช่น การสับเปลี่ยนตำแหน่งงาน job rotation โดยเฉพาะในระดับบริหาร
สลับตำแหน่งงาน
ครับ เพื่อให้ผู้บริหารได้เรียนรู้ธุรกิจในมุมมองที่กว้างขึ้น ได้สร้างเครือข่ายทำลายกำแพงกั้นระหว่างแผนก ซึ่งมันกระตุ้นการเรียนรู้การปรับตัวตลอดเวลาเลย อีกกลยุทธ์คือการคัดเลือกแล้วก็พัฒนาผู้นำตามหลัก สี่ อี และ Passion หรือ พี โฟร์ อี
พี โฟร์ อี มีอะไรบ้างคะ
ครับ เวลช์จะมองหาผู้นำที่มี passion คือความหลงใหลในงาน ในความก้าวหน้า มี energy คือมีพลังงานในตัวเองสูง มี energize คือความสามารถในการจุดประกายพลังให้คนอื่นได้ มี edge คือความกล้าตัดสินใจในเรื่องยากๆ กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็มี execute คือความสามารถในการผลักดันให้งานมันสำเร็จลุล่วงได้จริง คุณสมบัติเหล่านี้ทั้งหมด มันสะท้อนถึงคนที่มีแรงขับเคลื่อน อยากเรียนรู้ กล้าเผชิญความท้าทาย ลงมือทำจริง ซึ่งก็คือลักษณะของ growth mindset นั่นเองครับ
การเลือกคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้มาเป็นผู้นำก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งองค์กรเห็น role model ที่ดีด้วยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือ การส่งเสริมวัฒนธรรมการเปิดรับฟังความคิดเห็น inclusive input เวลเชื่อว่าไอเดียที่ดีมันมาจากไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาจากผู้บริหารระดับสูงเท่านั้น เขาก็เลยสนับสนุนให้พนักงานทุกระดับ กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าเสนอแนะอย่างอิสระ ซึ่งมันก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้ การทดลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกคนครับ
ฟังกลยุทธ์ต่างๆ ของแจ็คเวลช์แล้วทำให้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า growth mindset ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดส่วนตัว แต่สามารถนำไปสร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ส่งเสริมการเติบโตได้จริง ๆ คำถามต่อมาก็คือว่า แนวคิดนี้มันจำกัดอยู่แค่ในเรื่องงานหรือในองค์กรเท่านั้นหรือเปล่าคะ หรือว่าเราสามารถเอาไปปรับใช้กับมิติอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย growth mindset มันเป็นหลักคิดสากลเลยนะ เอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับงานเลย เช่น ภาษา ดนตรีกีฬา หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องการเงินการลงทุน อย่างที่บทความเขาได้ยกตัวอย่างไว้ด้วย
การเงินการลงทุนนี่น่าสนใจค่ะ มันเชื่อมโยงกับ growth mindset ยังไงคะ
การมี growth mindset ในเรื่องการลงทุนก็หมายถึงการที่เราเปิดใจที่จะเรียนรู้นะครับ เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการเงิน การลงทุนในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงหรือเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งไว้ คือไม่กลัวความซับซ้อน แต่พร้อมที่จะศึกษาหาข้อมูลทำความเข้าใจความเสี่ยง แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี อย่างในบทความเขาก็ยกตัวอย่างกองทุน เค เอฟ จี Brand ของกรุงศรีซึ่งลงทุนในหุ้นแบรนด์ดัง ๆ ระดับโลก อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับของช่องทางการลงทุนที่อาจจะต้องใช้การศึกษาทำความเข้าใจหน่อย
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่บทความเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบไหนก็ตามนะครับ หัวใจสำคัญคือต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนเสมอ
ต้องหาข้อมูล
ใช่ครับ ต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์คืออะไร เสี่ยงแค่ไหน ผลตอบแทนเป็นยังไง แล้วก็เลือกลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะกับเป้าหมาย แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เรารับได้จริง ๆ คือการเปิดใจเรียนรู้หรือ growth mindset เนี่ย ต้องมาพร้อมกับการศึกษาอย่างรอบคอบ หรือ due diligence เสมอครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องกล้าที่จะเรียนรู้ แต่ก็ต้องเรียนรู้อย่างมีหลักการ มีข้อมูลประกอบ ไม่ใช่กระโดดเข้าไปมั่วๆ และที่สำคัญ บทความก็ยังให้กำลังใจด้วยนะคะว่าการสร้าง growth mindset เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จได้แบบปุ๊บปั๊บข้ามคืน มันเป็นกระบวนการ ต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆ ปรับมุมมองไปทีละนิด ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป
ถูกต้องเลยครับ แค่เราตระหนักรู้แล้วก็เริ่มลงมือทำแม้จะเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางบนเส้นทางของ growth mindset แล้วล่ะครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่าแก่นสำคัญที่สุดของ growth mindset ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้คืออะไร
ผมคิดว่านะครับ แก่นของมันจริง ๆ เลยคือ ความเชื่อในศักยภาพที่พัฒนาได้ของมนุษย์ ผ่านอะไร ก็ผ่านความพยายาม การเรียนรู้จากประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ แล้วก็การเปิดรับความท้าทายใหม่ ๆ มันเป็นมุมมองที่ปลดปล่อยเราออกจากข้อจำกัดของคำว่า พรสวรรค์ หรือความเก่งโดยกำเนิด แล้วก็มอบพลังให้เราสามารถกำหนดเส้นทางการเติบโตของตัวเองได้ครับ
เป็นการสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ ทำให้เห็นเลยว่า growth mindset เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เทคนิคการทำงานจริง ๆ แต่เป็นเหมือนปรัชญาในการใช้ชีวิตได้เลยนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดตั้งแต่ความหมาย ลักษณะ ประโยชน์ ตัวอย่างจากองค์กรระดับโลกอย่าง จี อี ไปจนถึงการปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เห็นได้ชัดเลยว่าแนวคิดนี้มีพลังในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเติบโตอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ชวนให้เราอาจจะนำกลับไปคิดต่อกันได้นะ
คำถามอะไรคะ
ก็คือในเมื่อ growth mindset เนี่ยมันให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ ความพยายาม และก็การมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
และระบบที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันล่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบประเมินผลในที่ทำงาน หรือแม้แต่ระบบการศึกษาที่เราคุ้นเคยกันดี มันส่งเสริม หรือว่ามันกำลังขัดขวางการสร้าง growth mindset กันแน่ เราจะออกแบบระบบยังไง ที่จะให้คุณค่ากับกระบวนการเรียนรู้และความกล้าที่จะลองผิดลองถูกได้จริง ๆ แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ที่ต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น หรือการลงโทษความผิดพลาดอย่างรุนแรง ซึ่งบางทีมันอาจจะไปบั่นทอนความตั้งใจที่จะพัฒนาตามแนวคิด growth mindset โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายให้เราลองนำไปขบคิดกันต่อดู ในบริบทของตัวเอง หรือองค์กรของเรานะครับ